รู้หรือไม่ว่าหากเทียบทรัพย์สินของประเทศไทยทั้งหมดเท่ากับ 100 บาท คนที่รวยที่สุดจะมีเงินรวมกันมากถึง 54.2 บาท ส่วนคนที่จนที่สุดจะมีเงินรวมกัน 4.8 บาท ซึ่งต่างกันถึง 11.3 เท่า ตัวเลขนี้เป็นไปในทางเดียวกันกับปัญหาความเหลื่อมล้ำในหลาย ๆ ประเทศที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ของโลกอยู่ครับ รู้หรือไม่ว่าลอตเตอรี่ออกเป็นครั้งแรกในเมืองไทยเมื่อปีพ.ศ. 2417 โดยมีตัวเลขเพียง 4 หลัก และพิมพ์ออกจำหน่ายเพียง 20,000 ฉบับ ในราคาฉบับละ 1 ตำลึงหรือ 4 บาท โดยรางวัลที่ 1 ในงวดแรกของลอตเตอรี่ไทย ได้แก่หมายเลข 1672 รู้หรือไม่ว่าลอตเตอรี่ที่ทำสถิติแจกเงินรางวัลมากที่สุดในโลก คือลอตเตอรี่ของประเทศสเปน งวดฉลองเทศกาลคริสต์มาสประจำปี 2010 โดยมีเงินรางวัลมูลค่ารวมถึง 2,320 ล้านยูโร หรือ 92,000 ล้านบาท ซึ่งตกเป็นของผู้ซื้อลอตเตอรี่หมายเลข 79250 หมายเลขนี้ถูกจำหน่ายไปทั้งหมด 1,950 ฉบับ แต่ละฉบับจะได้รับเงินรางวัลจำนวน 300,000 ยูโร หรือประมาณ 12 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ รู้หรือไม่ว่าตระกูลที่ได้รับเงินรางวัลจากลอตเตอรี่มากที่สุด คือตระกูลออกสเนสชาวนอร์เวย์ โดยในปี 2012 ที่ผ่านมา ทอด ออกสเนสถูกรางวัลแจ็คพอตลอตเตอรี่ของนอร์เวย์มูลค่า 1.3 ล้านปอนด์หรือประมาณ 65 ล้านบาท และก่อนหน้านั้นเมื่อปี 2009 พี่สาวของเขาก็ยังถูกลอตเตอรี่เป็นเงิน 8.8 แสนปอนด์หรือประมาณ 44 ล้านบาท และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะเมื่อปี 2006 พ่อของพวกเขาก็เคยถูกลอตเตอรี่เป็นเงิน 900,000 ปอนด์หรือประมาณ 45 ล้านบาท รวมเงินรางวัลทั้งหมด 154 ล้านบาทเลยทีเดียว